สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้ผลไม้ของคุณตาคำแสนไม่หมดนะคะ แม่ควานเนาะ น้องเอนะคะ จะขออนุญาตเทผลไม้กับคุณตาทานนะคะ ค่ะ เหลือทั้งหมด 26 ตะกร้านะคะ คือตอนนี้น้องเอก็ให้คุณพ่อเทให้กับคุณตาคำแสนทานเลยเนาะ เนื่องจากเราไลฟ์ไม่หมดนะคะ วันนี้เงียบมากๆเลย วันนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะคะ คุณแม่คะ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เนื่องจากดึกแล้วนะคะ เป็นเวลาของคุณตาพักผ่อนแล้วนะคะ แม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะ คุณแม่คะ เทผลไม้ให้กับคุณตาทานเลยนะคะ เพราะว่าน้องเอก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ คุณแม่คะ เนื่องจากหยุดไปหลายวันนะคะ หยุดไป 5 วันติดธุระนะคะ คุณแม่คะ จึงไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะ พอมาเปิดทีนึงก็ผลไม้ไม่หมดนะคะ คุณแม่คะ วันนี้ก็เทให้กับคุณตาคำแสนทานอิ่มก่อนนอนนะคะ แม่แม่ไม่ได้แวะเข้ามาเมตตานะคะ คุณพ่อเหมาเลยค่ะ เหมา <laughs> คุณพ่อเหมาจ่ายนะคะ คุณพ่อเหมาจ่ายนะคะ คุณแม่คะ คุณพ่อเหมาจ่ายให้คุณตาคำแสนเลยนะคะ โอ้ย สวยค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อเหมาจ่ายนะคะ เหมาจ่ายคนเดียวเลยนะคะ 26 ตะกร้านะคะ เหมาให้คุณตาทานคนเดียวเลยนะคะ เหมาเหมานะคะ คุณแม่คะ ไม่มีแม่ท่านใดเหมาให้กับคุณตานะคะ คุณพ่อเหมาเองเลยนะคะ คุณแม่คะ วันนี้คุณพ่อเหมาเองเลย จัดหนักจัดเต็มนะคะ เนื่องจากวันนี้เงียบมากๆเลยนะคะ แม่ควานไลฟ์ตั้งแต่ 10 โมงนะคะ คุณแม่คะ จนตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ คุณแม่คะ จะ 4 ทุ่มแล้วเนาะ ถึงเวลาช้างชราพักผ่อนนะคะ คุณแม่จ๋า แม่ควานก็จะไม่ฝืนนะคะ แม่ควานไม่ฝืนตัวเอง น้องเอไม่ฝืนตัวเอง น้องเอเมื่อยตอนไหนปิดตอนนั้นค่ะ น้องเอง่วงแล้วนะคะ คุณแม่คะ น้องเอง่วงก็เลยบอกให้คุณพ่อเหมาผลไม้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บคะแนนจากคุณพ่อนะคะ ให้คุณพ่อทำงานมาได้เก็บคะแนนจากคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเหมาให้คุณตาทานเลยนะคะ คุณตาจะได้อิ่มก่อนนอนนะคะ คุณแม่คะ อิ่มก่อนนอน ตอนนี้เก็บของนะคะ ดึกแล้วเก็บของนะคะ เก็บของ วันนี้มีแม่ๆแวะเข้ามาเมตตานะคะ เพียงแค่สองท่านเนาะ คุณตาก็เลยไม่หมดนะคะ ผลไม้ของคุณตาไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ พรุ่งนี้สู้กันใหม่นะคะ คุณแม่คะ เนื่องจากว่าวันนี้เงียบจริงๆค่ะ วันนี้คุณตาเงียบมากเลย คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า อ้าว คุณตาทานนะ ทานผลไม้ก่อนนอนเนาะ หมดไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ เราเทให้คุณตาทาน <laughs> มีการแย่งคุณตาอีกนะคะ คุณแม่จ๋า มีการแย่งพ่อใหญ่อีก เดี๋ยวมาฝั่งนี้ค่ะ คุณแม่ค่ะ น่าจะชัดกว่า ใช่ ฝั่งนี้ชัดกว่า นี่นะคะ มีการ อ่ะ ช้างจะได้กินไหมเนาะวันนี้ <laughs> แตงโมคุณพ่อชิมด้วยนะคะ คุณปลอดสารแน่นอนนะคะ ดูจากคุณพ่อทานนะคะ คุณแม่คะ ดูนะคะ อื้อหือ อร่อยเหลือเกิน คุณพ่อกินเนื้อ คุณตากินเปลือก คุณพ่อบอกว่าเหมาแล้วก็ขอกินด้วยก็แล้วกันนะคะ คุณแม่คะ ในเมื่อคุณพ่อเหมาให้แล้วก็กินด้วยก็แล้วกันนะคะคุณแม่คะ อร่อยไหมนี่นะคะ วันนี้คุณพ่อก็เลิกจากงานมาก็มาถมที่ถมดินนะคะ ให้คุณตานอนเนาะ เนื่องจากรถก็ไม่มาสักทีนะคะ คุณแม่คะ เนื่องจากว่าคุณตาตกมันพื้นที่แฉะนะคะ คุณแม่คะ นี่นะคะ ดูนะคะ ถมจนไม่มีที่แฉะเลยนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ ถมดินนะคะ ไม่มีที่แฉะสักนิดเลย เพราะว่าคุณตาเจ้าสำอางนะคะ คุณแม่จ๋า ผู้ชายขี้สำอางนะคะ แฉะก็นอนไม่ได้อีกนะคะ เดี๋ยวเป็นเชื้อราขึ้นมาอีก ยุ่งอีกนะคะ คุณแม่จ๋าดูนะคะ บริเวณที่คุณตานอนสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ คุณพ่อก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ คุณแม่คะ ถู โอ้ กวาดเก็บเศษอาหารเรียบร้อยนี่นะคะ ถึงเวลานอนของคุณตานะคะ ประมาณ คุณตาจะนอนประมาณกี่ตี ตีไหนนะคุณพ่อจ๋า ตี 1 นะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้สู้ไรถึงขนาดนั้นนะคะ คือน้องเอเมื่อยตอนไหนปิดเลยค่ะ มันจะมีวันหมดไม่หมดเนาะ ผลไม้ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่คะ ก็วันนี้นะคะ แม่ควานก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้แม่ควานเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะมาสู้กันใหม่นะคะ คุณแม่คะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ เวลาเดิม 10 โมงนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาผลไม้ให้คุณตาด้วยนะคะ แม่ควานนะคะ หาค่าคะแนนค่ายาให้กับคุณตาคำแสนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คุณแม่คะ ฝันดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ